อะถ่ายแล้วเหรอ ค่ะ ถ่ายแล้วก็ถ่าย
วอล์กไงเที่ยว
จริงเหรอคะ
ใช่ค่ะ
จริงเหรอ
เราจะออกจากบ้านไปจันทบุรีตอนนี้กี่โมง
อืม เนี่ยค่ะ ตอนนี้สองทุ่มหนึ่งนาที Let's go สวัสดีค่ะ เราถึงไหนกันแล้วคะ
เข้าจันทบุรีแล้ว อีกห้าสิบสามนาทีนะครับ
Yes Yes
ตอนนี้เป็นเลนสวน เลนสวนทำอะไร
No ตอนนี้เหลือแบตรถเท่าไหร่คะ
เหลืออีกหนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดกิโลเมตร เราลองไปดูต่อ
ครับ ได้เลยครับ
ครับ โอเคครับทุกคน ตอนนี้เรามาอยู่ที่ปั๊ม พี ที นะฮะ จริงๆมันยี่สิบหก แต่ว่าชาร์จขึ้นมา ตอนนี้ถึงไหนแล้วครับ อีกประมาณห้าสิบโลถึงหาดจ้าวหลาว ประมาณนี้ นะครับ เดี๋ยวชาร์จแบตแล้วไปดูตอนถึงกันว่าจะกี่โมงนะฮะ ชาร์จเสร็จแล้วนะครับผม นี่ สองห้าเก้า กิโลเมตร เดินทางกันต่อนะฮะ ตีหนึ่งยี่สิบสี่ ตามมาครับ ตามมาครับทุกคน เราจะพาไปดูห้อง ห้องที่เราจองไว้ที่นี่ ไม่รู้ว่าช่วง low season ไหม ราคาพันสามห้าสิบบาทนะครับ เอ้ย พันสามหรือพันห้า พันห้าใช่ป่ะ
ใช่อย่าอย่าพันห้า
พันห้า ประมาณพันห้าครับ เราพาไปดูห้องนะฮะ นี่ตรงนี้มันสระว่ายน้ำ โอเคครับ เดี๋ยว เดี๋ยวเราไปเอาของที่รถกันก่อน เราไปดูที่ห้องกันนะฮะ นี่นะครับทุกคน เราเข้ามาในห้องกันแล้ว เป็นไงบ้างครับคุณ เป็นไงคะ ห้องดีไหม
โอเคเลยค่ะ
อันนี้ตุ๊กตา ตุ๊กตา ของคุณวรรณชพรนะครับ ฟึบ
โอ้มีหมอนให้ด้วย
โอเค เราพาใครมาด้วย ชิโร่ ชิโร่ก็เดินทางไปกับเราทุกทริปนะครับผม มารอดูพรุ่งนี้เช้ากันนะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับผม
เอ้ยเขาถ่ายให้ <laughs> แบงค์ไม่ยอมให้เขาถ่ายให้อ่ะ
เราต้องสลับกันเป็น
ไม่แล้วเขาเป็นให้ตลอดไป เอาไหม
อ่ะ สวัสดีครับ ตามมาดูสิ่งที่น่าสนใจกันต่อไปนี้นะฮะ
เฮ้ยทำไมอ่ะ เป็นอะไรล่ะ น้องเป็นอะไรล่ะ ก็ไม่มีคนมาเก็บน่ะ
ไปเลย
ไปทางไหนคะ
ไปก่อนระวังลื่นนะ
ครับผม
น้ำแรง
What is this? ดูดูดีเทลดิ อ่ะ
อ่านว่าไงคะ
อ่ะ อะลังกรเจดีย์ ตั้งศิลาแรง สอง สองเท่าไหร่นะสองสี่หนึ่งเก้ากี่ปีละ
หนึ่งร้อย
ร้อย
สี่สิบเก้า
สี่สิบเก้าปี อืม ถึงการเสด็จประพาส เพื่อเป็นนมัสการ คือไงอ่ะเขาเคยมาที่นี่ก่อนใช่ไหม ใช่ปะ
อืมคนมาสร้างไว้ไง
พระแสนแห่ภายในคืออะไรไหนอ่ะต้นไหนอ่ะเนี่ยเหรอ
น่าจะข้างหลัง
อ๋อ อย่างนี้นี่เอง Let's start
เสร็จแล้วนะครับ มาดูเจดีย์บนน้ำตกพลิ้ว จริงๆมันน่าจะมีพวกเล่นน้ำได้ แต่ว่าช่วงนี้น้ำขึ้นและน้ำแรง
ใช่ น้ำน้ำหลากด้วย
น้ำหลาก ไปรอดูที่ต่อไปกันนะครับ ว่าจะไปที่ไหนกัน น้ำแรง
แต่น้ำมันแรงมากจริงๆทุกคนดู อุ้ยไม่ต้องเห็นด้วย แต่เขาไม่ให้เล่นน้ำอ่ะ เอ้ยไม่เอาด้วย แบบนี้ทิ้งเขา ไปที่อ่าวกระทิง
เหนื่อยอะเหนื่อย เหนื่อยลงมาเนี่ย
แค่มีเธอดูแลหัวใจก็คงจะดีนะ ฉันอยากเป็นนางเงือก
<laughs>
เป็นเพียงไทย ฉันได้ โย เอ๊ะ
สวยงาม สนุกไหมคะ
นก เอาไอ้บีระวัง โอ้ยมีหมึกกระดองด้วยนะมันกระดองมันเต็มเลย
สวัสดีครับทุกคนฮะ อุ้ยทำไมผมเป็นงั้น มาทะเลสองวันนะครับ กลับไปนี่ สีผิวเปลี่ยนกันเลย
ไอ้บี ซันเซ็ตดูตรงหัวเบบ
อย่างนี้
ขอดูก่อนนะคะ
เดี๋ยวตัดลมตัดลมเปิดตัดลม อ่า นี่คือตัดลมแล้ว
ตัดแล้วเหรอ
อันนี้คือตัดลมแล้วจะ ได้ยินเสียงทะเลน้อยลงนะฮะ
หมดแล้วค่ะ
หมดแล้ว
พี่จะกินอะไรคะ
เรือน้ำโน้นก็ได้เผื่อน้ำ
<laughs> ไอบีอ่ะหน้าเขาใหญ่ไหมน่ะ
เผื่อน้ำ